สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่ในวงการโลจิสติกคลังสินค้านะครับ หรือ Intralogistics ที่แบบ เอ่อกำลังเปลี่ยนไปเยอะเลย คือเรื่องของระบบอัตโนมัติกับหุ่นยนต์นี่แหละครับ เรามีข้อมูลน่าสนใจจาก สอง แหล่งเลยนะ หนึ่งก็คือเบื้องหลังหุ่นยนต์ตัวใหม่ของ Amazon ชื่อ Vulcan เอ่อที่เขาว่ากันว่ามันสัมผัสของได้เลยนะ
อือหือ น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แล้วก็อีกแหล่งคือบทวิเคราะห์สถานการณ์ในบ้านเรา จากบทความหุ่นยนต์เข้าคลัง ว่าธุรกิจไทยปรับตัวกันยังไงบ้าง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อมาทำความเข้าใจทิศทางกันว่าโลกไปทางไหน แล้วไทยเราอยู่ตรงไหนของการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ
ค่ะ ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คือความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีที่ล้ำมาก ๆ อย่าง Vulcan เนี่ย กับบทบาทของคนซึ่งก็ยังสำคัญมาก ๆ อยู่ แล้วก็ทางรอดทางเลือกของธุรกิจไทยเราว่าจะต้องทำยังไงต่อไป คือมันเลี่ยงไม่ได้แล้วจริง ๆ ค่ะเรื่องนี้
น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่ Amazon ก่อนเลย ข้อมูลบอกว่าตอนนี้เขามีหุ่นยนต์ในคลังตั้ง เจ็ดแสนห้าหมื่น ตัว
โห เยอะมากนะคะ
ใช่ครับ ช่วยจัดการออเดอร์ได้ตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วล่าสุดก็เจ้า Vulcan นี่แหละ ที่ใช้เซ็นเซอร์สัมผัสหรือ Physical เอ ไอ คือมันทำให้หยิบจับของได้หลากหลายขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ เขาว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสินค้าทั้งหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ จับของได้หลากหลายขึ้นเยอะ แล้วก็จัดวางในที่แคบๆได้เก่งมาก เหมือนเล่น Tetris เลยค่ะ แบบเป๊ะ
แล้วยังทำงานได้ตั้ง ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน โห แทบจะไม่ได้พักเลยนะครับเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ ทำงานหนักมาก แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่าตัวเลขนะคะ คือถึงแม้เทคโนโลยีจะไปไกลขนาดนั้นอะ Amazon เขาก็ยังไม่ได้มองว่าจะทำคลังสินค้ามืดหรือ Dark Warehouse ที่ไม่มีคนเลยในเร็วๆนี้
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
คือเขายังต้องการความยืดหยุ่นค่ะ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หรือการจัดการสินค้าที่รูปทรงมันแปลกๆ ไม่แน่นอนเนี่ย คนยังทำได้ดีกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ แนวโน้มเลยเป็นการทำงานร่วมกันมากกว่า ระหว่างคนกับหุ่นยนต์ หรือที่เรียกว่า เอช อาร์ ซี Human Robot Collaboration ชัดเจนเลย แล้วเรื่องเนี้ยมันก็ทำให้เกิดตำแหน่งงานใหม่ๆ ที่ต้องใช้ทักษะสูงขึ้นด้วยนะคะ เช่น คนดูแลซ่อมบำรุง ควบคุมหุ่นยนต์พวกนี้
ก็ต้องมีการ upskill พนักงานเดิมด้วยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ Amazon ก็ลงทุนเรื่อง upskill เยอะมาก แล้วอีกอย่างคือหุ่นยนต์อย่าง Vulcan เนี่ย มันช่วยเรื่องความปลอดภัยด้วย การหยิบของที่ชั้นสูงไปหรือต่ำไปมันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บของพนักงานนะคะ พอมีหุ่นยนต์มาช่วยตรงเนี้ยก็ลดปัญหาด้านการยศาสตร์ไปได้เยอะเลย
อืม ชัดเจนเลยครับ ทีนี้พอมองกลับมาที่ไทยเรา ข้อมูลจากบทความหุ่นยนต์เข้าคลัง บอกว่าคลังบ้านเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยังใช้คนเป็นหลักอยู่เลย
ใช่ค่ะ ต่างกันเยอะเลยนะ
เยอะมากครับ บทความเขาเลยตั้งคำถามสำคัญเลยว่า แล้วองค์กรไทยพร้อมแค่ไหนที่จะออกแบบการทำงานแบบผสมผสาน คนกับหุ่นยนต์ หรือ people plus robot workflow เนี่ย
อืม คำถามสำคัญเลยค่ะ
ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่ทางเลือกแล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนเลยที่ต้องปรับตัว ไม่งั้นเอ่ออาจจะลำบาก
ถูกต้องค่ะ ปรับตัวด่วนเลย บทความเขาเสนอแนวทาง ห้า อาร์ ไว้น่าสนใจนะคะ
ห้า อาร์ มีอะไรบ้างครับ
ก็มี reassess คือประเมินกระบวนการปัจจุบันก่อน reskill พัฒนาทักษะคน redesign ออกแบบงานกับพื้นที่ใหม่ reinvest ลงทุนเทคโนโลยี แล้วก็ rebrand ปรับภาพลักษณ์องค์กรค่ะ
ครบเลยนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วน reinvest หรือการลงทุนเนี่ย มีข้อมูลน่าสนใจว่าเทคโนโลยีบางอย่างอย่าง เอ เอ็ม อาร์ หุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ หรือ ดับเบิลยู เอ็ม เอส ระบบจัดการคลังสินค้า บางทีระยะเวลาคืนทุนแค่ สองถึงสาม ปีเองนะคะ
สองถึงสาม ปี เอ่อ ก็ฟังดูเร็ว แต่สำหรับ เอส เอ็ม อี ไทยการลงทุนเริ่มต้นก้อนแรกนี่ก็อาจจะยังหนักอยู่หรือเปล่าครับ
ประเด็นนี้สำคัญค่ะ อาจจะต้องมองการลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือหา solution ที่มันพอดีกับขนาดธุรกิจเรา แต่หัวใจหลักจริง ๆ ไม่ใช่แค่เอาหุ่นยนต์มาแทนที่คนนะคะ แต่คือใช้เทคโนโลยีมาเสริมศักยภาพคน ให้ไปทำงานที่มันซับซ้อนขึ้น มีมูลค่ามากขึ้น
อ๋อ คือเน้นเสริมศักยภาพคน
ใช่ค่ะ ดังนั้นเรื่อง reskill หรือพัฒนาทักษะเนี่ยสำคัญมาก ๆ ต้องทำคู่กันไปเลย
สรุปก็คือ ภาพอนาคตของโลจิสติกคลังสินค้าเนี่ย คือการผสมผสานระหว่างคนกับหุ่นยนต์แน่นอน ซึ่งมันก็เป็นทั้งความท้าทายใหญ่ แล้วก็เป็นโอกาสสำคัญของธุรกิจไทยด้วย การวางกลยุทธ์ดีๆเนี่ยรอไม่ได้แล้วจริง ๆ
ขอเสริมอีกนิดนะคะ คือเทคโนโลยีอย่าง Vulcan เนี่ย มันโชว์ให้เห็นศักยภาพว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่กลยุทธ์ที่จะให้สำเร็จจริง ๆ น่ะ อยู่ที่การบริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเทคโนโลยีให้มันลงตัวที่สุดค่ะ แล้วก็สำหรับองค์กรไหนที่กำลังคิดเรื่องนี้จริงจังนะคะกำลังทบทวนหรือวางแผนกลยุทธ์เรื่อง Automation Warehouse เนี่ย ก็มีหลักสูตร เอ็ม เอช อี Program ของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือเอทาหรือ ที เอ็น เอส ซี ที่เขาให้ความรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ลองไปศึกษาดูได้
อ๋อเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยครับขอบคุณครับ งั้นเราทิ้งท้ายกันด้วยคำถามให้ไปคิดต่อกันนะครับ คือ ในเมื่อหุ่นยนต์มันทำงานในที่มืดๆได้ดี แล้วธุรกิจจะมั่นใจได้ยังไงครับ ว่าอนาคตขององค์กรตัวเองจะไม่มืดมนไปกับการเปลี่ยนแปลงนี้ ลองคิดดูนะครับว่ามีกระบวนการตรงไหนในการทำงานปัจจุบันของเรา ที่น่าจะได้ประโยชน์สูงสุด ถ้าเราเอาคนกับหุ่นยนต์มาทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด